ปิด สิบ ปีไม่หวังใช้ลูกหาเงิน อาณาจักรวิลลี่แมคอินทอชสร้างจากน้ำพักน้ำแรงให้น้องวิน เคารพสิทธิเด็ก กลายเป็นประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจในสังคมไทย เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหม่ที่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนยังไม่เข้าใจ จึงเกิดการตั้งคำถามมากมาย ในกรณีที่ได้นำเสนอเรื่องราวของคุณแม่ป้ายแดง ปุ้มปุ้ยพันธิพา ภรรยาของศิลปินหนุ่ม กวินดูวาว ที่เพิ่งกำเนิดลูกชายคนแรก น้องไซอัสบู สกายดูวาว ที่ออกมาบอกว่าจะไม่เปิดเผยหน้าลูก เพื่อสิทธิความเป็นส่วนตัวของเด็ก หากย้อนกลับไปในประเด็นการเคารพสิทธิเด็ก วิลลี่แมคอินทอช นักแสดงรุ่นพี่ พิธีกรชื่อดัง ก็เป็นอีกหนึ่งคน ที่ให้ความสำคัญและเคยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ ที่ไม่เปิดตัวน้องวินลูกชายวัยสี่ขวบ ในพื้นที่สาธารณะ ส่วนการโพสต์รูปลงโซเชียล ก็รอให้ลูกตัดสินใจได้เอง และอนุญาตให้ลงภาพ รวมถึงการไม่ปั้นลูกเพื่อรับงานในวงการบันเทิง วิลลี่เผยว่า ผมจะเก็บไว้แบบหมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ แบบนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ที่ออกมาทีเดียวคืออึ้ง นี่คือแผนความตั้งใจของผม บางทีอาจจะลูก สี่สิบห้า แล้ว ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดตัวเลยก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่าลูกผมชอบแบบนี้หรือเปล่าไง สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ คือเราเห่อกับโซเชียลมีเดีย ภาพ วิดีโอทุกอย่าง มันไม่สามารถไปลบได้แล้วนะ ถ้าวันหนึ่งลูกผมเกิดมาบอกว่า คุณพ่อครับ ผมมีความปรารถนาที่จะเป็นจิตรกร อยากใช้ชีวิตในป่าดงดิบ วาดภาพเฉยๆ ปีหนึ่งเอารูปออกมาขายสักครั้งผมไม่อยากให้ใครรู้จักผม พ่อผิดเลยนะ ที่ผ่านมาพ่อโพสต์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ก็ต้องขอโทษลูก เพราะลูกเดินไปไหนก็จะเป็นที่รู้จักไปทุกหมู่บ้าน ผมเลยคุยกับเยนหลี ตอนนี้เราก็ป้องกันไว้ก่อน เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าต้องเป็นดารา อย่างไรก็ตาม ครอบครัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักกันมากๆเลยล่ะค่ะ